สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel GUYGUNPLA นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวของ SD Gundam World Hero Nobunaga Gundam Epyon กันนะครับผม
武とは戦を治める力を意味する。
ก็ตัวนี้เลย ก็ถ้าใครที่ไม่อยากดูช่วงเปิดกล่อง แล้วก็ข้อมูลตัวหุ่นก็สามารถกรอไปด้านล่างได้นะครับผม ผมจะทำเป็นขีดไว้ให้นะ เพื่อไปดูตอนรีวิวตัวหุ่นเลยก็ได้นะ แต่หากว่าอยากดูช่วงเปิดกล่องแล้วของที่มีให้ในกล่องนะครับผม แล้วก็ข้อมูลตัวหุ่นก็รับชมกันต่อได้เลย ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมจะอยู่ในภาคของ SD Gundam World Hero นั่นเอง โดยจะเป็นภาคต่อนะ จากภาคของ SD Gundam World Sengoku Sensitsu Den นะครับผม ก็สำหรับจุดเด่นของซีรีส์นี้ก็คือจะเป็นการรวมกันของหุ่นยนต์กันดั้มนะครับผมจากซีรีส์ต่างๆ มารวมกับบุคคลในประวัติศาสตร์ แล้วก็วรรณกรรมต่างๆนะครับผมแล้วออกมากันเป็นตัวนี้นั่นเอง โดยหุ่นตัวนี้ก็คือหมายเลข 02 นะครับผม โดยจะเป็นการรวมกันของ Gundam Epyon นะครับผมจากภาคของโมมิสูตกันดั้มวิงบวกกับตัวของโอดะ โนบุนากะนะครับ บุคคลในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นในยุคของเซนโกคุนั่นเอง โดยก็เป็นคนที่ดังมากพอสมควรนะครับผม มีการเอาไปทำเป็นอนิเมะหลาย ๆ เรื่องเลย ซึ่งซีรีส์นี้ SD Gundam World Hero ก็มีการเอาตัวของโนบุนากะนะครับผมมาทำเหมือนกัน โดยในซีรีส์ SD Gundam World Hero นี่โนบุนากะนี่จะอยู่ใน world ของมุชาเวิร์นะครับผม ในเรื่องของบทบาทต่าง ๆ ของเขาก็ยังไม่มีอะไรเปิดเผยมากมายนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งถึงตอนที่ 4 นะครับผม ก็มาดูdetail รอบกล่องเลยดีกว่า ก็ด้านบนจะเป็นชื่อของซีรีส์นะครับผม ตามนี้เลย แล้วก็หน้าปกอย่างสวยนะครับเป็นรูปของโนบุนากะ Epyon กำลังจะชักดาบนะ กินไม่จ่าย <laughs> แล้วก็ด้านล่างเป็นชื่อของตัวนะครับ แล้วก็ Bandai Spirit 2021 Make in China นะผม ปกติของ line up นี้นะครับผมที่ผลิตที่ China นะ แล้วก็เป็น Bandai Spirit นะผมโลโก้สีฟ้า ตามนี้เลยก็ด้านข้างก็จะเป็นข้อมูลนะผม แล้วก็มีหมายเลข 02 ซึ่งกล่องนี้จะหนากว่าตัวของหงอคงนะครับผม ผมเอากล่องหงอคงมาให้ดู นี่ เปรียบเทียบนะครับผม หนากว่าพอประมาณนะ ราคาก็สูงกว่าเหมือนกัน แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นข้อมูลต่างๆของตัวโนบุนากะกันดั้ม Epyon นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็เป็นภาพหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วก็ทำสีเสร็จนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งของแท้มันไม่ได้อย่างนี้หรอก เพราะส่วนใหญ่เป็นสติกเกอร์นะครับ ก็เป็น guideline สำหรับคนที่อยากทำสีนะ แล้วก็มีข้อมูลต่างๆ ข้อมูลดาบ ข้อมูลท่าไม้ตายนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกับอีกด้านนะ อันนี้ก็เป็นภาพโปรโมทเฉยๆ แล้วก็ข้อมูล รายละเอียดของกล่อง ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ขออภัยเรื่องแสงด้วยนะ หลุด ก็ถ้ากล่องนี้นะครับผมก็จะมี1ถุง 2ถุง 3ถุง 4ถุงนะครับผม แล้วก็มีคู่มือ ผมขอแกะถุงแป๊บนึงนะครับผม ก็กลับมาหลังจากที่แกะซองแล้วนะครับผม ก็มาดูที่อย่างแรกเลยดีกว่า ในส่วนของสติกเกอร์ฟอยล์นะครับผม ก็อันนี้เลย ก็มีสติกเกอร์ฟอยล์เยอะพอสมควรเลยนะครับผม รู้สึกว่าจะเยอะกว่าตัวของ วูคองอีกนะ ตัวนี้มีทั้งหมด 24 จุดนะครับผม นี่เลย แล้วก็ต่อมามาดูแผงกันดีกว่า แผง A เป็นส่วนของส่วนประกอบด้านในนะครับผม แผงสีเทา เหมือนกับตัวของวูคองเลย ต่อมาแผง B จะเป็นแผงสีขาวนะครับผม เป็นส่วนของผ้าคลุมแล้วก็ตรงหัวไหล่นะ แล้วก็มีดาบมาด้วย สีขาวล้วน detail ตามที่เห็นนะครับ แล้วต่อมาแผง C แผงสีทองนะครับผม ก็ยังคงเป็นทองไม่สวยเหมือนเดิมนะ ใครอยากทำสีก็ทำสีทองอย่างเดียวนะให้นะครับผม แล้วก็มีรอยขีดบากตรงนี้ด้วย แล้วก็ต่อมาแผง C นะครับผม จะเป็นสีออก แดงเลือดหมูนะครับผม ประมาณนี้เลย detail จับใช้ได้อยู่นะ ล่องลาย โอ้ฝากระโปรงสวยมากเลย ถ้าแยกสีดีกว่านี้หน่อยจะดีมากเลยนะครับ ก็ต่อมาแผง F จะเป็นสีโกมาท่านะ จะเป็นส่วนของผม ส่วนของเท้า แล้วก็ส่วนของหัวนะครับ แล้วมีผ้าคลุมปลอกคอ แขนประมาณนี้นะครับ แล้วแผงต่อมาแผง H จะเป็นส่วนของพาสใสแล้วนะครับ จะเป็นสีส้มนะ นี่เลย เป็นส่วนของอาวุธแล้วก็ส่วนเขา detail ก็จับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แผงสุดท้ายเป็นแผง G เป็นส่วนของสีดำนะ โดยจะเป็นของฝักดาบ ส่วนของแผงก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปดูคู่มือกันดีกว่า ต่อมาในส่วนคู่มือกันนะครับผม ก็เหมือนกับหน้ากล่องเลยนะ แล้วก็มีข้อมูลของตัวหุ่น แล้วก็เป็นภาพในอนิเมะนะครับ นี่อย่างหล่อ แล้วก็เปิดออกมา ก็เจอข้อมูลต่างๆ เป็นแผ่นพับนะครับผม เหมือนกันกับซีรีส์ก่อนๆเลย layout การวางต่างๆ ไม่ได้ประกอบยากนะครับแป๊บเดียวน่าจะเสร็จ แล้วก็ด้านหลังก็จะเหมือนเดิมนะครับผมเป็นภาพของมังงะนะ ใช้ท่าไม้ตาย ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกหน้าหนึ่ง ก็จะเป็นท่าโพสต่างๆนะ ตามนี้เลย โหดาบนี่ เขา guideline การทำสีมาให้นะเนี่ยเพราะดาบจริงมันสีขาวล้วนนะครับ แล้วก็จะมีภาพนี้นะครับผมเป็นการเผชิญหน้าของโอดะ โนบุนากะนะบวกกับ อันนี้เป็นโจโฉจากภาคที่แล้วนะครับผมตัวของวิง Gundam นั่นเองอันนี้ Gundam Epyon เป็นคู่ปรับกันตั้งแต่โมบิสูทกันดั้มวิงนะในภาคนี้ก็น่าจะเป็นคู่ปรับกันด้วยหรือเปล่า ก็ตามนี้นะครับผมคู่มือ ก็กลับมาหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรมาให้บ้างนะ ก็อย่างแรกเลย เป็นตัวของดาบประจำตัวของโนบุนากะ Gundam Epyon นะผมก็คือเล่มนี้เลย โดยดาบนี้จะมีชื่อว่าเฮชิคิริฮาเซเบะนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผม พลาสติกสีดำล้วนนะส่วนตัวของดาบก็เป็นสีขาวล้วน detail รายละเอียดก็อย่างที่เห็นเลย ดาบจะมี detail มาช่วงด้ามจับนะหน่อยนึงแต่ว่าไม่มีส่วนของสติกเกอร์มาให้เลย ตรงฝักดาบก็เหมือนกัน ต่อมา จะเป็นตัวของ part เสริมส่วนเขานะครับผม นี่เลย คล้ายๆเอาไว้แปลงร่างตอนเป็นร่างจอมมารอะไรอย่างงี้มั้ง คล้ายๆปีศาจนะครับ ในเรื่องมันยังไม่ออกนะผมเลยบอกไม่ถูก แล้วก็ต่อมาเป็น part เสริมของอาวุธด้านซ้ายนะครับ ซึ่งมันจะเป็นคล้ายๆ part ไฟครับ แล้วก็คล้ายๆแส้ ซึ่งเป็นอาวุธของ Gundam Epyon นะแต่ว่าอันนี้เขามาดัดแปลงให้กลายเป็นอย่างนี้ detail รายละเอียดก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม สวยงาม แล้วก็มีจุดระวังนะครับผมอันนี้ก็คือตรงนี้เลย ตรงนี้ผมทำหักไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้กาวเชื่อมใหม่แล้ว ถ้าหากว่ากดลงไปไม่ดีคือมันหักเลยนะระวังให้ดีๆด้วยผมขึ้นรูปให้ดูข้างซ้ายแล้วกัน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือตรงนี้มันสามารถขยับได้นะครับแต่ว่ามันจะมีล็อกของมันอยู่นะอย่างอันเนี้ยมันล็อกได้แค่นี้นะอย่าไปฝืนมันนะไม่งั้นมันหัก เป็นงี้ทุกข้อนะครับผม สามารถขยับที่ได้แต่ว่าพอถึงล็อกมันแล้ว ขยับต่อไม่ได้ก็อย่าไปฝืน เวลาพับเก็บก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แล้วส่วนของ part เสริมก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาดูที่ตัวหลักกันดีกว่าตัวของโนบุนากะนะครับ นี่ ยังหล่อ detail รายละเอียดก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ โดยตัวนี้ผมจะทำการติดสติ๊กเกอร์ทุกชิ้นนะครับผมแล้วก็ตัดเส้นเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าตัดเส้นเพราะสีขาวนะ ก็ดูจุดแปะสติกเกอร์นี่หว่า ก็จะมีตรงหน้าผากนี่จุดแรกเลย 1 ดวงตา 2 หู2ข้างนะครับผม ตรงกลางหน้าอกตรงนี้ ให้เห็นสีอย่างนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ 2ฝั่งเลย อันนี้ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์ ทองทองนี่ก็สติกเกอร์นะครับผม อันนี้ก็สติกเกอร์ ด้านหลังก็สติกเกอร์เหมือนกัน อันนี้ก็สติกเกอร์ อันนี้ก็สติกเกอร์ สติกเกอร์นะครับผม มีตั้งแต่หน้ายันหลังเลยนะ ไม่เหมือนตัววูคอง ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับส่วนของสติกเกอร์ ซึ่งจุดที่แปะยากก็จะมีจุดเนี้ย แปะยากหน่อยนะครับผม ก็ต่อมามาดูที่จุดขยับกันดีกว่า แล้วจุดขยับของตัวโนบุนากะนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย ตัวเขาจะป้อมๆนะ แล้วก็ดูแน่นๆ เพราะฉะนั้นจุดขยับมันก็จะจำกัดมากๆนะครับผม ก็ดูที่ส่วนหัวก่อนเลย ส่วนหัว ได้แค่นี้เลย แล้วก็โยกหน้าขึ้นโยกหน้าลงได้นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะ มันติดหมดเลย ตรงเนี้ย เรียกว่าอะไรอะที่บังคอ ผ้าคลุม มันติดหมดเลยนะครับผม ขยับไม่ได้เลย ส่วนหัว ได้แค่ขึ้นลงนิดนึง แล้วก็ส่วนหัวตัวนี้แน่นนะครับผม ไม่เหมือนกับตัวของวูคองนะ ดึงไม่ออกเลย เห็นไหม แล้วก็ต่อมาส่วนของแขนนะ ก็สามารถหมุนได้นะครับ ขึ้นสุดได้แค่นี้ แล้วก็ลงสุด ได้ประมาณนี้นะครับผม ติดไปหมดเลยทั้งตัว แล้วก็ตรงส่วนแขน ตรงผ้าคลุมขาวๆนี่ก็สามารถขยับได้นะครับผม มันจะมีล็อกอยู่ข้างใน แต่ว่าไม่ต้องไปขยับมันก็ดีนะครับ เพราะผมลองขยับแล้ว ไอ้ส่วนนี้มันจะไปขูดกับตัวของพลาสติก ที่เป็นสติกเกอร์นะ เนี่ย แล้วมันจะลอกเอานะครับผม แต่ว่าถ้าอยากขยับก็ทำได้นะ มีล็อกอยู่ข้างใน ต่อมาก็คือส่วนนี้กระบังด้านหน้านะครับ ขยับได้เหมือนกัน แล้วก็ส่วนของแขน ตัวนี้ดีที่มันมีส่วนของข้อศอกมาให้นะครับผม นี่สามารถงอแขนตรงนี้ได้เลย สเต็ปหนึ่ง ซึ่งก็ชนตรงนี้นะครับ ข้างในก็เป็นบอลจอยนะครับ ปกติ ก็ขยับได้อย่างนี้เลย ตัวมือก็เป็นบอลจอยเหมือนกัน แต่ว่าข้างล่างนี่มันจะติดตรงบังแขนหน่อยนะ เราส่วนแขนก็จะประมาณนี้ ยกหน้ายกหลังได้ อย่างนี้ ต่อมาก็เป็นตัวส่วนตัวนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถเหมือนกับตัวอื่นเลย ก็คือสามารถก้มได้นะ ก้มสุด จะทำให้ดูยังไงเอ่ย มันติดไปหมดเลย เอาเป็นว่ามันก้มได้เหมือนตัวอื่นนะครับผม ก้มสุดประมาณนี้ แล้วก็เงยสุด เงยสุดประมาณนี้ ก้มสุดประมาณนี้ สามารถเอียงซ้ายได้ เอียงขวาได้ แต่ว่า มันจะหลุดง่ายนะครับผม ตรงช่วงลำตัวที่ติดกับช่วงขา ต่อมาก็เป็นส่วนขานะครับ ก็อย่างที่เห็นเลย กระโปรงทั้งหน้าและหลังยาวมากนะครับผม เพราะฉะนั้นส่วนขาคือขยับไม่ได้เลยนะ ขยับได้นิดหน่อย นิดเดียวนะครับ กระโปรงหน้าก็สามารถขยับได้ เป็นบอลจอย แต่ก็ขยับได้นิดเดียวเหมือนกัน แค่นี้ ขาเตะหน้าสุดได้แค่นี้ หลังสุด ก็ได้ประมาณนี้ ชนหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถมีหัวเข่าอยู่นะ แต่ว่ามันก็ขยับได้แค่นี้แหละ ส่วนของท้องนี่ก็สามารถขยับได้นะครับ กาดเท้า แล้วก็เท้าเป็นบอลจอยนะ ก็เหมือนทุกตัวสามารถขยับได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่วนขยับ ลืมอย่างหนึ่ง ด้านหลังนะครับผม ส่วนของผ้าคลุม สีดำสามารถขยับได้ สุดได้ประมาณนี้ สีขาวก็สามารถขยับได้นะครับ สุดประมาณนี้ สำหรับจุดขยับก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปเราไปดู การแปลงร่างกันดีกว่า ต่อมาก็ในส่วนของลูกเล่นแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับผม ว่าสำหรับลูกเล่นของเขาก็จะมีการแปลงร่างนะ แล้วก็ส่วนของอาวุธก็คือดาบนี่ ซึ่งดาบนี่สามารถติดเข้าที่ข้างๆกระโปรงได้นะครับผม มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ ก็ติดเข้าไปได้เลย ติดเรียบร้อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แต่ว่ามันก็ติดไปทั้งตัวนะ ได้ประมาณนี้ แล้วก็สามารถชักดาบออกมา แล้วก็ใส่ที่มือได้นะครับ แต่ว่า มันจะติดตรงกาดข้างล่างนี่นะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง หักมือออกมาหน่อย มือก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม พอติดดาบแล้วมันก็จะไม่สามารถขยับอะไรได้นะ ขยับได้นิดเดียว แค่นี้ ประมาณนี้ครับผมสำหรับส่วนของดาบ ต่อมาก็การแปลงร่างนะครับผม ก็คือ จะทำการถอดเขาออกมา ได้เป็นอย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็เอาส่วนของเขานี่ ใส่เข้าไปได้เลย มันจะมีล็อกอยู่ตรงนี้ อย่างนี้นะครับผม เรียบร้อย จากนั้นก็ติดกลับเข้าไป ก็จะได้อย่างนี้ โคตรเท่ ปิดในส่วนดวงตาเรียบร้อยเลยนะครับผม อย่างเท่ แล้วก็ต่อมาส่วนของอันนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันแรกของเขาก็คือการติดที่แขนซ้ายนะ ซึ่งมันก็จะมีรูอยู่ ตรงนี้ เป็นแท่งออกมานะ ก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย ซึ่งก็จะติดๆหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เท่ สามารถดัดได้เลยตามบายว่าอยากได้ยังไงนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือสามารถถอดออกมา แล้วก็ติดที่ดาบได้นะครับผม โดยมันจะมี นี่ เห็นตรงนี้ไหมครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมนะ ก็สามารถติดเข้าไปที่ดาบได้เลย ก็จะกลายเป็นอย่างนี้ กลายเป็นดาบไฟนะครับผม เพื่อใช้ท่าไม้ตายของเขาก็คือเซตโต ฮิวยาคุริวเซนนะครับผม แล้วลูกเล่นของตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปไปดูเทียบขนาดดีกว่า เทียบขนาดกับซีรีส์เดียวกัน SDW Hero นะครับผม ตัวของ Wukong Impulse Gundam เทียบขนาดกับ SD Gundam World Sengoku Soketsuden นะครับผม ตัวของเล่าปี่ เทียบขนาดกับ SD Gundam World Sengoku Soketsuden นะครับผม ตัวของม้าเฉียว ก็มาถึงช่วงสุดของผมสักตัวของ SD Gundam World Hero Nobunaga Gundam Epyon นะครับผม ก็มาดูที่เรื่องแรกเลยดีกว่า ความง่ายการประกอบ แล้วความง่ายการประกอบตัวนี้ก็ยังคงประกอบง่ายตามสไตล์ SD เหมือนเดิมนะครับผม ชิ้นส่วนมีไม่เยอะ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผม จุดที่ยากจริงๆก็จะเป็นการติดสติกเกอร์เหมือนเดิม โดยเฉพาะตัวนี้ที่มีจุดติดสติกเกอร์เยอะพอสมควรนะครับผม แล้วก็แต่ละจุดนี้ต้องมีการพับ การห่อ การ ติดตามขอบตามมุมนะครับผม ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย 4 เขาครับผม ต่อมาจุดขยับด้วยความแข็งแรง แล้วจุดขยับด้วยความแข็งแรงตัวนี้ ก็ต้องบอกเลยว่าจุดขยับท่อนล่างเขาแทบจะขยับไม่ได้นะครับผม ส่วนของท่อนบนก็ติดขัดในหลายๆส่วนเลยนะ โดยเฉพาะส่วนหัวที่จะขยับได้แค่ขึ้นกับลงนะครับผม ถ้าว่าอยากจะจัด action ท่าให้มันหันหน้าไปซ้ายขวาก็ต้องถอดหัวออกมา แล้วก็เสียบกลับเข้าไปใหม่นะ ในส่วนของแขนจะดีหน่อยก็คือมีส่วนของข้อศอกมาให้นะผม ทำให้มีข้อพับเพิ่มขึ้น จุดขยับเพิ่มขึ้นนะผม ไม่อย่างนั้นหุ่นคงจะแข็งนิ่งเป็น figure เลยนะ ถ้าความแข็งแรงตัวนี้ก็โอเคนะผม เขย่าเขย่าแล้วมันก็ไม่หลุดนะ แต่ว่าจุดที่ควรระวังก็คือพระใสสีส้มนะผมที่ผมโชว์ให้ดูนะ ถ้าหากจับไม่ดีก็หักได้นะครับผม แล้วก็ส่วนเขาถ้าหากว่าดึงออกมาเปลี่ยน part บ่อยๆผมว่ามันน่าจะหลวมได้นะครับผมก็ระวังกันด้วยแล้วกันสำหรับจุดขยับและความแข็งแรงผมให้ไปเลย3เขาครับผม ต่อมาความสวยงามสำหรับความสวยงามตัวนี้ผมถือว่าสวยมากๆเลยนะยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบแนวซามูไรจากยุคเซ็งโกคุด้วยนะตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยการแยกสีก็ถือว่าทำได้ดีนะครับผม เมื่อเทียบกับ SD Gen ก่อนๆนะ แต่ว่าก็มีจุดแปะสติกเกอร์ที่เยอะพอสมควรเหมือนเดิมแต่ว่าพอแปะแล้วก็สวยขึ้นจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นแปะเถอะ แต่หากว่าคนทำสีเป็นก็จะยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะสำหรับการดีไซน์ต่างๆลูกเล่นต่างๆเขาก็สวยงามนะครับผมโดยเฉพาะผ้าใสที่เป็นส่วนของเขา ที่จะปิดลูกตาเลยนะอันนี้โคตรเท่เลย ส่วนผ้าใสที่เป็นไฟที่สามารถติดกับดาบได้นี่ก็สวยมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมให้ไปเลย5เขาครับผม ต่อมาความคุ้มค่าแล้วความคุ้มค่าตัวนี้ผมได้มาราคา280 บาทอันนี้แล้วแต่ร้านนะครับก็ราคาเท่านี้นะครับผมได้หุ่นขนาดนี้ detail สวยขนาดนี้นะครับและความแน่นลูกเล่นต่างๆของเขา การแยกสีที่ถือว่าค่อนข้างดี จุดขยับที่ถึงแม้ว่าจะขยับท่อนขาไม่ค่อยได้แต่ว่าภาพรวมแล้วก็ดูดีนะครับผม จัด action ท่าอย่างเท่ส่วนของผ้าคลุมด้านหลังก็เท่นะครับผมโอเคเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณยังไม่ชอบสีนี้ผมเห็นเขาเปิด pre-order อีกสีหนึ่งแล้วนะจะเป็นโนบุนางะร่างของ Dark นะครับผมแต่ผมขึ้นรูปไปข้างซ้ายแล้วกัน เผื่อสนใจกัน ก็สำหรับความคุ้มค่าตัวนี้ผมให้ไปเลย5เขาครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับส่วนของสรุป ก็ถ้าหากดูจบแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ถ้าหากดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่าอยากติชมอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลย สามารถดูวิดีโออื่นได้ทางด้านขวามือเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมบ๊ายบาย